สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม ฝาก เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผีเสื้อฟิล์มให้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพัฒนานะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับผมหลังจากที่ ฝนมันเริ่มตกลงมาเนาะพวกหญ้าพวกอะไรก็ขึ้นแบบรกเลยนะฮะ อ่ะตอนนี้เราก็จะมาดายหญ้ากันทุกคน นะฮะดายหญ้ากองกองเอาไว้นะครับแล้วก็เอาเศษหญ้าเนี่ยหมักๆเอาไว้แล้ว มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยพอกลายเป็นปุ๋ยปุ๊บผมก็จะเอาไปใส่ดอกไม้นะครับผมโอเค เอาละครับเราก็จะเริ่มได้ไปเรื่อยๆนะทีนะครับ คือหญ้ามันยังอ่อนอยู่นะ ถ้าเกิดว่ารอให้หญ้ามันแก่ต้นต้นสูงกว่านี้มันจะเหนียว พอดายเอี่ยมมันก็จะมี แบบว่าลานกว้างครับแล้วก็กวาดทุกวันมันก็จะสวย ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเที่ยงขึ้นมานี่ทำไม่ได้เลยนะร้อนมากเลยนะครับทุกคน แดดร้อนมาก เราก็เอาช่วงเช้านี่แหละ ตอนนี้เราก็ดาหญ้ามันขาดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอาคาดเนี่ย คาดแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ปลูกดอกไม้นะ เอฟ ซี มันจะสวยกว่านี้ครับ พื้นที่ บริเวณบ้านผมอ่ะ มันจะแต่งสวยกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ฝนยังไม่ค่อยตกเยอะ ยังไม่เสี่ยงที่จะปลูกนะครับ โอเคครับ เราก็มาลุยกันต่อนะครับ จริงๆถ้าเราเหนื่อยเราก็พักนิดนึงก่อนกันได้นะ เอฟ ซี นะฮะ ถ้าตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างเดียวเหนื่อยมากนะก็ พักบ้างทำบ้างนะครับผม ตรงเนี้ยผมยังได้ร่มของไอ้ต้นไม้อยู่นะแต่ถ้าเกิดเที่ยงแล้วตรงนี้แดดหมดเลยนะครับ นะครับตรงนี้ก็เริ่มแดดแล้วนะครับ เหลือตรงนี้อีกนิดนึง เอฟ ซี นะครับ ชึบ มะขามก็โตเร็ว เอฟ ซี ต้นนี้ ครับตอนนี้นะครับผมก็จะใช้คาดนะครับคาดสาวหญ้าเอาไว้นะครับ ก็เราก็ได้หญ้าเสร็จแล้วเราก็คาด ต้องแยกระหว่างดินกับหญ้านะทุกคน พวกหญ้าพวกนี้ผมจะไม่เผานะครับจะเอาไว้ทำปุ๋ยนะ แป๊บเดียวครับหญ้าพวกนี้มันสลายเร็วเดี๋ยวปลวกก็มากิน ปุ๋ยอย่างดีนะครับ ส่วนอันไหนถ้ามีขยะเราก็แยกเอาไปเผานะครับ วันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผม เริ่มต้นช่องผีเสื้อด้วยแล้วก็เริ่มต้นในการพัฒนาบริเวณบ้านด้วยนะครับ ผมก็ค่อยๆทำไปนะครับทำสลับกับ งานที่เอ่อเปลี่ยนเสานะครับทุกคน ก็จะได้มีหลายๆคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ค่าตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน นะฮะตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมว่าจะ เอ่อซื้อตัวใหม่มานะตัวนี้มันคาดไม่ค่อยดี มันน่าจะห่างไปนะครับ ฟันคาดน่าจะห่างไป เนี่ยถ้าเราเก็บกวาดดีๆดายหญ้าเอี่ยม นะครับแล้วก็ จัดสวนปลูกดอกไม้ดีๆนะโอ้สวย นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เอฟ ซี ถ้าผมได้อยู่บ้านแล้วผมได้ปลูกดอกไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าผมปลูกดอกไม้เยอะๆนะครับแน่นอนครับ พวกแมลงพวกผีเสื้อมากันเต็มเลยโดยเฉพาะผีเสื้อจะเยอะนะครับแล้วค่อยดูนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีนะเพราะว่าดอกไม้มัน มีน้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอามาทีละต้นสองต้นนะครับขอเขาบ้างซื้อบ้าง นะครับหรือ เราอาจจะเพาะจากเมล็ดเองบ้างนะครับ ผมก็พอมีซองดอกไม้อยู่นะครับ ง่ายๆคือเดี๋ยวเราเพาะให้มันเป็น ก้าก่อนเนาะแล้วค่อยแยกปลูกมันจะดีที่สุด ดีกว่าหว่านลงดินแล้วก็ปล่อยให้มันโตเองมันจะแย่งกันโตครับ ต้นจะไม่สมบูรณ์นะฮะ เนี่ยค่อยๆทำไปมันก็เอี่ยมนะ เอฟ ซี นะครับ ดินตรงไหนมันไม่เท่ากันเราก็เนี่ยใช้คาดเนี่ย นะครับในการปรับดินนะครับเดี๋ยวฝนตกลงมาดินมันก็จะแน่นนะครับ ตอนนี้ดินยังเป็นผงอยู่ อ่ะเหลือนิดเดียวครับ ช่วงนี้ ผมก็ลากกองมา โอเค นะครับ เสร็จไปแล้ว ช็อตหนึ่ง พา เอฟ ซี ไปตรวจงานนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นเขตรั้วบ้านผมนะ แต่ว่าฝั่งนู้นก็เป็นที่ของเขานั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่อยู่เนาะ เราก็ถ้าเราอยากทำให้พื้นที่สะอาดเราก็ต้องทำ นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันก็ต่อกันไงนะครับ เนี่ย มันก็จะมีลานบริเวณหน้าบ้านนะครับ ถ้าเราดายหญ้าเข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้บริเวณจุด พื้นที่ของเขาก็สะอาด ของเราก็สะอาดนะครับ ก็ทำไปเถอะครับ เราดายหญ้า ผมดายไม่ต้องนานละ นะครับ ที่ของอาเนี่ยเขาก็ไม่เคยว่าผมนะ นะฮะ ผมก็รักษาความสะอาดให้ ถางโปงถางป่าดายหญ้าให้ ทุกปีนะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรผมนะฮะ ก็เราทำให้พื้นที่ของเขาสะอาดเนาะ มันก็เลยแบบว่าเออเขาไม่น่าจะว่าเราหรอกนะฮะ เพราะว่ามันก็โอเคนะ มันก็ดูแบบเออโล่งสะอาด นะครับผม อีกอย่างก็การพวกงูพวกอะไรมันออกมาจากป่าเนาะนะ เราทำให้มันสะอาดไปเลยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ